เชื่อพี่เถอะไอ้น้อง เอ็งอยู่เปแอสเชต่อดีกว่านะครับโอ้โหล่าสุดซามินาสรีนะครับแนะนำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อไปไม่ต้องย้ายดีกว่า ล่าสุดซามินาสรีครับแนะนำให้แข้งรุ่นน้องอย่างเอ็มบัปเป้เลือกค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงดีกว่าย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในอนาคต นาสรีอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสแนะนำให้เอ็มบัปเป้นะครับกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีเลือกค้าแข้งกับเปแอสเชต่อแทนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ตามการรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมา อนาคตของเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งหลังสัญญาปัจจุบันจะหมดแล้วในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่การทำข้อตกลงใหม่กับเปแอสเชเนี่ยก็ไม่มีความคืบหน้าท่ามกลางข่าวลือที่ว่าฟลอเรนติโนเปเรสประธานของเรอัลมาดริดพยายามอย่างเต็มที่เลยเพื่อโน้มน้าวให้เอ็มบัปเป้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ยังไงก็ตามนาสรีครับอดีตแข้งของมาร์เซย์อาร์เซนอลแมนซิตี้แล้วก็เซบีย่าแนะนำให้แข้งรุ่นน้องอย่างเอ็มบัปเป้ว่าควรจะค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อไปมาฟังสิ่งที่นาสรีได้พูดถึงเอ็มบัปเป้หน่อยแนะนำแข้งรุ่นน้องเขาบอกประมาณว่า เขามาจากภูมิภาคปารีส ผมจะอยู่ที่เปแอสเชแทนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดเพื่อคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้ามาร์เซย์มีกาตาร์เป็นเจ้าของตอนที่ผมอยู่สโมสร ผมคงจะไม่มีวันจากไปผมคิดว่ามันดีกว่าที่จะเป็นราชาในหมู่บ้านของคุณ อันนี้คือสิ่งที่นาสรีแนะนำให้เอ็มบัปเป้ครับให้อยู่ค้าแข้งกับเปแอสเชต่อไม่ต้องย้ายไปที่เรอัลมาดริดหรอกคุณเกิดที่ปารีสเนี่ยคุณเล่นให้ปารีสเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองแบบสมใจนะครับอันนี้คือสิ่งที่ซามินาสรีได้แนะนำเอ็มบัปเป้นะครับถือว่าเป็นการแนะนำอีกแบบหนึ่งเลยช่วงแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับการแนะนำของซามินาสรีที่มีต่อเอ็มบัปเป้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม